วันนี้เราก็มาเจอกับพี่แอน ซึ่งก็อยู่ในเรื่องราวของเรื่องของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ไปเล่นผีถ้วยแก้วกัน ผ่านเวลามา30กว่าปีเนี่ยก็มีการ ล้มตาย
ก็คือทุกคนก็ค่อยๆตายไปทีละคน
ใช่ แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า วัยรุ่นกลุ่มนั้นที่เหลือนะคนที่เหลือเนี่ยมาหาพี่แอน แล้วคนก็ตามหากันเลยว่าพี่แอนเนี่ยคือใครก็เลยวันนี้เรามาเจอแล้วแล้วก็เลยอยากรู้ในมุมพี่แอนบ้างว่าเจอเขาแล้วรู้สึกยังไงเป็นยังไงที่ตอนนั้นเขาเกิดปัญหาแล้วเขาก็มาหาพี่แอน
ค่ะ ก็จริงๆแล้วน้องอ่ะยังไม่ได้มาหาพี่แต่
ก็คือพี่ไม้เนาะ
เป็นเพื่อนของน้องมา ซึ่งเพื่อนของน้องเนี่ยพี่แอนก็เอ่ยชื่อแล้วกันว่าชื่อน้องออนน้องออนเนี่ยเป็นลูกเจ๊อีเจ๊อีเป็นแม่ค้าขายขนมเคฟที่โรงเรียนเก่าลูกชายพี่สมัยเล็กๆวันหนึ่งเนี่ยพี่แอนไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วเจ๊อีเขาบอกว่าคุณแอน เดี๋ยววันนี้น้องออนจะไปหาคุณแอนนะพี่แอนก็บอกโอ้ได้เลยแต่เย็นหน่อยนะเดี๋ยวหนูขอรับลูก กลับมาถึงบ้านก่อนพอตกเย็น น้องออนก็มา หนูจะ น้องออนหยุดอยู่แค่นี้หนูจะแล้วพี่ก็ว่าเอ้ยไม่ต้องพูดแล้ว น้องออนก็บอกทำไมอะคะ พี่แอนก็เลยบอกว่าพี่ไม่ดูออนได้ไหม นะพี่ขอดูเพื่อนเราแทนละกันเพื่อนเราอะกำลังเป็นศิลปินและที่สำคัญอะตัวสูงหน่อยแล้วก็หล่อมากนะอะไรเงี้ยออนเขาก็หัวเราะซึ่งออนก็ไม่รู้อะว่าใคร ออนบอก เดี๋ยวนะพี่แอนเดี๋ยวออนคิดก่อนแล้วออนก็นั่งนั่งนั่งก็นานพอสมควรแล้วอยู่ดีออนก็พูดออกมาว่า อ๋อ พี่แอนอ๋อรู้แล้วใคร พี่ไม้พี่ก็เลยบอกไม้ไหนพี่แอนไม่รู้จักหรอก เขาก็บอกว่าพี่ไม้เป็นศิลปิน วงบูลด็อก
บูลด็อก
ออนก็ถามว่าทำไมอ่ะพี่แอนพี่ไม้จะเป็นไรพี่ก็ หลับตาแล้วพี่ก็บอกว่าเอ้ย ไปบอกเขานะเขาจะเกิดอุบัติเหตุ แล้ว เหมือนกับ พวกเขาไปทำอะไรไม่รู้อะแต่รู้ว่าจะต้องตายอะ
อืม
สิ่งที่พี่เห็นน่ะมันคือสะพานแล้วข้างล่างมันเป็นน้ำดำๆแล้วมันมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมมันมีศาลมีอะไรพี่ก็พูดไปตามที่พี่เห็น
อืม
ซึ่งพี่ก็ยอมรับนะว่าตอนนั้นน่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่พูดไปได้ยังไง และหลังจากนั้นออนก็รับรู้แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ย้ำกับออนว่า ย้ำกับน้องคนนี้นะว่าอย่าไปไหนคนเดียวเป็นอันขาด
อืม
ถ้าจะไปให้พาเพื่อนไปด้วย ซึ่งออนเขาก็บอกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูอ่ะ จะได้เจอกับพี่เขาไหม เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนของแฟนหนูอีกทีหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ก็บอกว่า ถ้ายังไงอ่ะ บอกเขาให้ได้นะแล้วพี่แอนจะรอฟังข่าว น้องก็หายไป จนผ่านมาก็เวลาก็ประมาณหลายอาทิตย์นะคะ น้องก็โทรศัพท์มาพี่แอนคะ เดี๋ยว พี่ไม้อ่ะ เขาจะเข้ามานะมาหาพี่แอนพี่ก็รู้สึกแบบ ก็ตื่นเต้นนะเนาะเขาก็เป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่แอนก็เปิดบ้านรับเขา เขาก็มาตอนนั้นเขาหล่อมากเขาก็ไว้ผมเป็นเกลียวๆ ตัวก็สูงหล่อหล่อน่ารักน่ารักน้องก็หวัดดีครับพี่ พอเขาเดินเข้ามาพี่ก็ เอ้ย รู้จักพระพิฆเนศไหมเขาบอกรู้ครับ ทำไม เรา ทิ้งท่านล่ะ อย่าทิ้งท่านนะให้กลับไป ดูแลท่านด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านก็จะช่วยเหลือเราเอง แล้วพี่ก็ทักเขา เรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วสุดท้ายอ่ะ พี่ก็บอกเขาว่า ให้ไปแก้ไขซะ เพราะบางสิ่งที่พวกเราไปทำอะไรมาเนี่ย อีก หนึ่งชีวิตอะซึ่งอาจจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่เขาอาจจะไม่แฮปปี้ด้วยก็ได้ ซึ่งตอนนั้นพี่แอนก็จะย้ำคำพูดนี้บ่อยมากว่าพี่แอนก็ไม่รู้ว่าพี่แอนพูดไปได้ยังไงรู้แต่ว่าสิ่งที่พี่รอลุ้นน่ะก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
เพราะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
เพราะเราก็ไม่รู้
ไม่รู้ จนน้องมันก็ค่อยๆพูดออกมาว่ามันไปเล่นอย่างนี้อย่างนี้นะ ผีถ้วยแก้วนะพี่ก็บอกโอ้ตายแล้ว แล้วไปเล่นอย่างทำไมแล้วรู้ไหมดีเราไม่ตายอ่ะ พี่ก็แบบตำหนิเขานิดหน่อยอ่ะแล้ว พี่ก็บอกวิธีแก้เขาไปแล้วตอนนี้เขาจะกลับพี่ก็ เดินไปแล้วพี่ก็ไปหยิบพระพิฆเนศให้เขาแบมือแล้ว ใส่มือเขาแล้วพี่ก็บอกว่า ให้อ่ะพกติดตัวไปนะแล้วท่านจะช่วยเราเองเราเป็นลูกของท่าน แล้วหลังจากนั้นน่ะก็ อีก 2-3 อาทิตย์อะค่ะ น้องก็โทรมา ว่าพี่แอนเห็นอะไรอีกไหมอะไรพี่บอกว่า ก็ไม่เห็นแล้วนะแล้วก็ น่าจะโอเคแล้วล่ะก็ทีหลังก็อย่าไปเล่นอะไรพี่เลนอีก เนี่ยค่ะเรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าคือจะมีเพื่อนน้องอยู่คนหนึ่งที่ชื่อชาติ คนนั้นน่ะเขาผูกคอตาย การผูกคอตายก็เหมือนกับการทำอัตวิบากกรรมซึ่งมันก็จะได้รับผลกรรมอย่างนั้นค่อนข้างหลายปีบางคนก็บอกเป็นร้อยเป็นอะไรซึ่งพี่แอนก็ไม่รู้งั้นเพราะเราก็ไม่เคยตายเนาะแต่เราก็รับฟัง แล้วทีเนี้ยเหมือนกับน้องชาติอ่ะ เขาได้เวลาที่เขาจะไปเกิด
อืม
แต่เขาไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง พี่แอนก็เพิ่งมารู้ตอนหลังนะหลังจากที่ไปเจอคุณพ่อ
ครับ
ไปเจอใครที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือ ไม่มีใครเชิญวิญญาณน้องไปจากสถานที่เกิดเหตุ
อื
แล้วเชือกที่ผูกคอตายก็ไม่รู้ใครเอาไป
ม
และที่สำคัญ อะไรที่เกี่ยวกับชาติ ก็อันตรธานหายไป
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะคุยกับน้องใหม่ว่า ไม้เอาอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยววันไหนว่างๆ พี่จะไปดูสถานที่เกิดเหตุแล้วก็ พี่อยากแวะไปหาพ่อของชาติด้วย
ครับ
แต่ว่าก่อนที่พี่จะไปแวะหาเนี่ยไม้ติดต่อพ่อชาติให้ได้ก่อนได้ไหม พี่แอนต้องการเสื้อของชาติ
อืม
เสื้อเป็นเสื้อยืดนะพี่ก็บอกไป ไม้ก็บอกว่า ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์มันหลายสิบปีแล้ว
อืม
แล้วสถานที่ปัจจุบันมันก็กลายเป็นตึกเป็นห้องเป็น
มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วอะครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว แล้วก็ โอเคก็นัดเจอกันพอไปเจอกันน่ะก็ไปบ้านของพี่คนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นเหมือนกับ ผู้มีอุปการะคุณของคุณพ่อชาติ
อืม
คุณพ่อของน้องชาติ เขาก็บอกว่า รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปตามพ่อชาติมา พ่อชาติมา เดินออกมาจากซอย ถือรูปชาติมาพี่แอนเห็นแล้วแบบน้ำตาคลอเลยคือพ่อสภาพแบบ
อืม
พ่อแก่มากแล้วแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย พ่อเดินกอดรูปแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็พวกพี่ก็หาเก้าอี้ให้นั่งพ่อก็นั่งอย่างนี้ แล้วก็เป็น คนโน้นคนนี้พี่ก็นั่งอยู่อย่างนี้ พี่ก็ถามว่าพ่อคิดถึงชาติไหมเขาบอกคิดถึง คิดถึงทุกลมหายใจ คิดถึงตลอดเวลา พ่อบอกหนูได้ไหม ว่า มีเสื้อของชาติไหม มี กระดูกอะไรไหมพ่อบอกไม่มีเลย
อืม
เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งมารู้ความจริงจากน้าของชาติอีกคนหนึ่งเป็นน้าผู้หญิง แกเล่าว่าเหมือนกับคุณพ่อกับคุณแม่ของชาติเนี่ยอาจจะมีปัญหากันก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วพอเกิดเรื่องของน้องชาติ
อืม
ก็เผาอะไรแม่ก็เอาเสื้อผ้าเอากระดูกอะไรกลับบ้านนอกไปหมด
ไม่เอาไปหมดแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกั่นเลย
ใช ไม่ได้ติดต่อ พี่ก็เลยตัดสินใจถามว่าพี่หนูถามนิดนึงได้ไหม ตอนที่ชาติตายอ่ะ มีใครไปเชิญวิญญาณมาเขาบอกไม่มีเลยคุณแอนพี่บอกว่าอ้าว ทำไมไม่มีคนไปเชิญวิญญาณล่ะเขาก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นมันฉุกละหุกไปหมด แต่พี่ก็บอกว่า แล้วหาวิธีได้ไหม ติดต่อแม่ชาติให้ได้ พวกเราทุกคนจะช่วยกันก่อนสงกรานต์ คือถ้าได้เสื้อตามที่พี่เคยให้ไม้ ไปถามจากพ่อชาติหรือได้กระดูกเราก็จะใช้วิธีบังสุกุล
อ่า
แล้วก็จะได้ชาติไปเกิดสักทีหนึ่ง
ส่งวิญญาณเนาะ
ส่งวิญญาณเพราะเราหาอะไรไม่ได้เลยในองค์ประกอบของการที่ชาติเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นเชือกหรือการที่เอาพระมาเชิญวิญญาณ
อืม
ซึ่งไม่ได้มีใครนึกถึงตรงนั้น ก็ปรากฏว่าเหมือนกับน้าเขาก็ติดต่อคนคนหนึ่งได้เขาก็บอกว่าแม่ชาติอยู่แถวนนทบุรี ซึ่งเดี๋ยวจะติดต่อแม่ชาติให้ได้ เราไม่ต้องการอะไรหรอกพี่ต้องการแค่กระดูกนิดเดียวหรือเชือกก็ได้เพราะรูปมีอยู่แล้วพ่อชาติกอดอยู่นั่งกอดอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากได้มากที่สุดและแม้เวลานี้วินาทีที่นั่งคุยกับน้องเนี่ย
อืม ครับ
พี่อยากได้ อะไรก็ได้ที่เป็นของชาติ
อืม
พี่อยากทำให้ชาติ
อืม
อยากให้เขาไปสู่สุคติอยากให้เขาไปเกิดใหม่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำตรงนั้นได้ดีขนาดไหนนะ
เราทำอะไรเขาได้บ้างให้เขาไปเกิดได้เร็วขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราจะทำยังไงให้วิญญาณเหล่านั้นที่เขาได้ทำอัตวิบากกรรมเนี่ย เขามีความสงบสุขในบั้นปลายของเขานะ พี่แอนก็ยังเชื่อเสมอว่า กรรม เกิดจากการกระทำของตัวคุณเอง ถ้าการที่คุณได้ทำกรรมไว้ กรรมของคุณคือการทำอัตวิบากกรรม
ครับ
แล้วใครล่ะจะมาช่วยคุณ
อืม
คุณก็ต้องรับผลกรรมของคุณที่คุณได้ก่อไว้ แต่ไม่ช้าก็เร็วเมื่อเวลามันมีขีดจำกัดของมัน
อืม
ถึงเวลาที่ ท่าน อาจจะคิดว่าเอานะ มันได้เวลาแล้ว ที่มันสมควรจะไปเกิดก็ปล่อยมันไป
ก็คือถ้าคุณทำอะไรไม่ว่าจะอะไรก็ตาม คุณก็ต้องรับผลของการกระทำของคุณ
ใช่และสิ่งหนึ่งที่พี่แอนอยากฝากบอกทุกๆคนนะคะว่า
เท่านั้น
กรรม ไม่ว่าช้าหรือเร็ว
อืม
คุณทำไว้ มันได้ย้อนกลับมาหาตัวคุณแน่ จะอยู่ที่ว่า คุณจะตั้งรับยังไง และการตั้งรับของคุณเนี่ย คุณจะน้อมรับในสิ่งที่คุณทำไหม น้อมรับด้วยความเต็มใจว่า ใช่ ลูกได้ทำผิดไปแล้วลูกขอน้อมรับกรรมตรงนี้ และลูกให้สัญญาว่าลูกจะไม่ไป ทำกรรมเหล่านั้นอีก ยามมีชีวิตอยู่ ก็ ดูแลตัวเองให้ดี ถ้ามีโอกาสก็สะสมบุญกันไว้เนาะเป็นเสบียงบุญเล็กๆๆๆถ้าพี่แอนได้เจอ ญาติของชาติ หรือว่าได้ไปทำในเรื่องราวของน้องนักดนตรีพี่แอนก็จะมาถ่ายทอดให้ฟังใหม่ว่า มันเกิดเรื่องราวอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ก็ยอมรับว่าเป็นห่วง เป็นห่วงชาติ เป็นห่วงตลอด
แค่ฝากไว้ว่าถ้ามียังมีชีวิตอยู่ก็ทำดีเลยครับทั้งคนใกล้ตัวหรือคนทั่วไป
ยังไงก็ขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณพี่แอนมากครับ
ขอบคุณค่ะ